พร้อมจะลุยกันยัง โอ้ข้างนอกพายุแรงมาก
แป๊บนึงนะ
โอ้ลม
9 โมงอะ
มันเดี๋ยว9 โมงแล้วด้วย
โอ้ยมันไปทางไหนก็เถอะ
เออไปทางไหนวะนะ
ยังไม่ได้ยินเสียงที่อะไรอยู่ไกลๆกันไม่ได้ยินที่อะไร
นี่แหละพวก แปดเหรอ
ต้อง ตามเส้นนี้ไป ตามเส้นนี้ไปตามเส้นนี้ไป
นี่อะไรเนี่ยพี่ระเบิดแฟลชเหรอ
ใช่ใช่ มันไกลไปไหมเนี่ย มันไกลไปไหมเนี่ย
ใช่เหรอพี่อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวละ
มันไกลไปไหมเนี่ย10 โมง
มีใครจะถือพลั่ว
10 โมงแล้วยังไม่
มีใครจะถือพลั่วอีกอันไหม
อ่ะเอามาให้พี่มาหรือว่าให้แทนมาก็ได้
ของเยอะเกินจนโอ้ย มันเป็นบ้านว่ะ
เก็บเลยเนี่ย แก้วกาแฟมาแล้ว
เมื่อกี้ทิ้งพลั่วไว้หน้าบ้านนะมีใครเก็บไปยัง หน้าทางเข้ามีพลั่วอยู่อันหนึ่งอะ
พี่เก็บมาแล้วครู
เอาไงต่อพวกเรา เอาไปหายไปไหนก็หมดแล้วเนี่ย
เวทได้ยินเปล่า
ว่าได้ยินพี่ว่าไง
เออตามเสียงมา
โอ้พี่เข้าไปข้างในบ้านปะ เจออะไรกันวะน่ะ
ไปทางไหนเนี่ย
อยู่วิ่งไปทางไหนกันเนี่ยตอนเนี้ย
ฟังเสียงว่านี่ภูเบศเราต้องออกก่อน
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ออกก่อนเลย
โอ้โห
มันมีอะไรเหรอพี่
เราเจอไอ้ตัวเฮีย
ผมเจอกล่อง
ไอ้ตัวเฮียที่มันวิ่งเร็วๆอ่ะไอ้ตัวกล่องเจสเตอร์อ่ะ
อ๋อ
ที่มันวิ่งเร็วๆอ่ะ
ผมเสียแฟตไปหนึ่งลูกแล้วนะพี่
เออเมื่อกี้แทนแม่งปา มันก็กำลังไขลานอยู่อ่ะ
เอาไงอะ
ไม่ได้แล้ว
เอาไง
เรากลับเข้าไปไม่ได้แล้ว
มันยืนดักเลยเหรอพี่
ลองดูดิ
ถ้าจะกลับออกมาได้ไหม
มีสลามตัวหนึ่งอะนะ
มันกูเห็นได้ยินเสียงวิ่งมากตึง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 อ่ะเดี๋ยวมัน
ไม่ใช่สลามอ่ะ
เห็นแล้วพี่ผมเห็นแล้ว ไปไปไปเถอะไปเถอะกลับมา
<laughs> เราต้องกลับแล้วอ่ะ <laughs> เราไม่ได้แล้วไอ้ตัวเหี้ยได้นัก
ผมเห็นแค่ขา ผมเห็นแค่ขากับกล่องอะ
นั่นแหละไอ้ตัวเหี้ยได้น่ากลัว
<laughs> นั่นแหละพี่
เอ้ยเมื่อ
สุดแล้ว
ตอนนั้นแหละ
กี้ของไอ้ที่พี่เก็บเมื่อกี้เก็บไปหมดยังไอ้ที่มันเป็นแต่อะ
ไม่รู้อ่ะเก็บแล้วมั้ง แล้วยานกูอยู่ไหนเนี่ย
ตามสายไปพี่
กูเปลี่ยน ไอ้เหี้ยกูเปลี่ยนดาวดีกว่า
ไอ้โคมไฟที่แม่งโคตรน่ารำคาญเลยมองยากกว่าเดิมอีกพี่
นั่นน่ะสิ คือตอนแรกมันเดินมาแบบธรรมดาแต่ว่า แทนน่าจะไปกระตุ้นมันหรือเปล่าไม่รู้อะ แม่งเลยแบบว่าไขลานตัวเองอะ แล้วมันก็กำลังวิ่งมาหาเราอะเมื่อกี้แบบเมื่อกี้รู้สึกได้เลย ที่เลยบอกให้แทนรีบๆออกก่อนไอ้เหี้ย
เอาแทนมันไปถึงแล้วเว้ยพี่
เอาแล้วใครตามหลังกูมาวะไม่มี ได้ยินเสียงเหมือนประตูตามหลังมาแล้วไปแทนถึงไวยังวะ ไปแทนถึงไวยังวะ
อ่ะ
ไปแทนถึงไวยังวะ
อืม ไม่รู้ดิพี่
แค่มาทางไหนอ่ะ
มาทางเดียวกันกับพี่แหละ กระป๋องโซดาได้80เลยว่ะพี่
อุ้ยเราได้สี่อุ้ยเรา400เลยเหรอ
<laughs> แล้วทีเดียวรวยเลยพี่รอบเนี้ย
โอ้ แรมนี่104อ่ะ โอ้โห
อ่ะรวยละส่งได้เลย
แล้วไม่ถึงทิ้งแฟลชกระเนดไปเนี่ยฮะ
ไม่ได้เราจะไม่ได้ราคาเต็ม
อ๋อ
เราจะดาวดวงเดิมไม่พูด
ลงเดิมดีพี่กลัวอะไรอ่ะ ผมว่าพั่วไม่
แต่ตัวเฮี้ยเมื่อกี้
ผมว่าพั่วคนเดียวก็พอพี่
คือถ้าเจอรีบออกอย่างไวเลย
หลายอันไม่มีประโยชน์หรอกพี่หนักเปล่า
ที่ไม่รู้วิธีรับมือมันด้วย
ตอนนี้มีใครมีพั่วบ้างตอนนี้ใครถือพั่วบ้าง
แฟดเมื่อกี้มันได้ผลหรือเปล่าอ่ะพี่
ฮะ
แฟดเมื่อกี้มันได้ผลหรือเปล่า
ไม่รู้ดิแต่มันหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าวพั่วนะ
ไม่ใช่ขั้วอยู่ที่พี่
อ๋อ